เฮ้ยไปวันนั่นนะไปวัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้หมอผี
เฮ้ย
พวกมึงไปไหน
ทุกคนมันอยู่ข้างบนนี้ถึงว่าเลยทุกคน
ไอ้ศีรษะ
นั่น
ไอ้หมอผี มึงอยากโดนท่านชายของพวกคุณเล่นกันอีกใช่ไหม
พูดอะไรนะ
อยู่ใจท่านชายมันเล่นกันมึง
มึงไปเรียกมา ให้มึงไปเรียกมา
ตอนนี้ท่านชายกูกำลังฟื้นอาการบาดเจ็บจากมึงมึงทำร้ายมัน
ฮ่าฮ่า
เพื่อนเป็นไรบ้าง เพื่อน
พวกมึงแค่มนุษย์ธรรมดา
เพื่อนเป็นไร
การดีเองมึงก็ท้าทายกู
มึงหยุดนะไอ้หมอผี เออเออเออ เออเพื่อน
วางไปเรียกท่านชายกูมา
เออ เออ
มึงเรียกมา
เออ เออเออ
เฮ้ยพี่เอ็ม
เออเออเพื่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออเออเพื่อนเป็นไรบ้าง
โอ้
เออ
โอ้เจ็บมากเลย
เออ
พวกมึงก็แค่มนุษย์ธรรมดา
ไอ้หมอผี
กล้าดีไง
เออ
ทำไมมึงชั่ว
ท้าทายกู
ทำไมมึงชั่วขนาดนี้
อ๋อทุกคน
กลับห้องมึงดิ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า วันนี้ นัดตีชะตามึงมึง
ผมไม่ยอมตายที่นี่หรอก
พวกมึงกลับไปไม่รอดมึงตามมึงมึง
เรือเราลงมาที่อาจารย์หมอผีวะ
อ๋อทุกคนตอนนี้
เป็นที่เขตของ
เหมือนผมกับเพื่อนว่าลงมาในเขตไอ้ไอ้หมอพี่ชั่วร้ายนะพี่
ก็คือมันแค่ ไม่เอาพวกผมนะเพราะว่ามันบอกพวกผมแบบกระจอกกันไปนะ ก็คอยจะล้อเล่นท่านชายนะครับผมทุกคน ตอนนี้คือลมแรง ลมแรงไปแล้วพี่
ตอนนี้ไม่รู้ไอ้หมอพี่ทำอะไรขึ้นมานะพี่ ลมแรงมากๆเลย
คนดู ก็ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดวัดนะครับผมยังไงฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจผมนะวันนี้ก็จะมาตามหาหญิงเพชร เช่นเคยนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ใน แม่น้ำที่แห่งหนึ่งนะ ก็ เต็มไปด้วยแบบน้ำแล้วก็ก้อนหินคือน้ำใสมากๆเลยนะครับผมคนตอนนี้เราอยู่กลางป่าลึกมากๆเราเดินมาไกลมากๆเมื่อวานเราก็ นั่งสมาธิกับ ท่านชายใช่ไหมเพื่อนนันก็นะผมเมื่อวานนะก็ได้นั่งตอนนี้ท่านชายก็ ไม่รู้ว่ากลับ กลับที่ของท่านยังก็ยังไม่แน่ใจนะอาจจะกลับแล้วก็ไม่แน่ใจนะผมทนวันเนี้ยคือผมมาได้กลิ่นอะไรไม่รู้แบบเป็นควันแบบ เหมือนคนจุดอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยทุกคนก็จะตามนะ เหมือนลอยมาข้างหน้านู่นนะครับผมทุกคน ก็ตอนนี้คือลมแรงมากๆก็ยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันเนี้ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็ผมได้มากับเพื่อนนันด้วยนะครับผม
ก็สวัสดีนะครับผมน้องนันทาพิสุทธิ์นะครับ
ก็น้องนันท้าพิสุทธิ์นะครับผมก็ได้มา กันสองคนนะก็เผื่อแบบเจออะไรไม่ดีหรือจะได้เราช่วยกันได้นะทุกคนก็ยังไงฝากพี่ๆคลิปนี้นะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาอย่างนี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม พอทุกคนดู
เราอยู่ในป่าเลย
น้ำใสมากๆนะครับผมพี่
คือตอนเนี้ย เมื่อวานก็ได้ไปนั่งสมาธิกับท่านชายนะทุกคนผมก็แบบ
ตอนนี้มากับเพื่อนนันนะครับผมทุกคน
มันได้ฟังกับท่านชาย ท่านชายนี่นะ
น้ำคือใสมากๆ
ผมก็แบบยอมรับตอนนี้ก็ เรื่องดีมากๆเลยที่ที่ตั้งแต่ที่ได้ไปนั่งสมาธิกับท่านชายนะ แต่ผมก็แบบ บอกไม่ถูกว่า
เราจะเดินตาม
ว่าดีมากเลย
ฝันแล้วก็เดินขึ้นไปนะ
เพราะวันนี้ก็
ตามน้ำไปนะ
เจอรอยเท้าอยู่นะพี่พี่ไม่รู้ว่า ใช่รอยเท้าหญิงเพชรหรือเปล่านะพี่พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะ
ถ้าอะไรไม่รู้นะเหมือนก็น่าจะนานแล้วนะครับผม
ก็ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินตามไปหา หญิงเพชรนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านหญิงเพชรอยู่ที่ไหนนะพี่พี่ คือตอนเนี้ย ผมกับเพื่อนมาก็
เราก็จะช่วย
ได้เดิน ได้เดินมาในป่าลึกแล้วพี่
<coughs> ช่วยกันตามนะทุกคนเพื่อเจอนะ
ใช่
เราจะทำแบบ
ก็เราก็ได้เข้าป่า
ให้ดีที่สุดนะ
เราก็ได้เข้ามาป่าอะไรป่าแล้วพี่พี่
ใช่ ตอนนี้คือ
ที่ไปป่าลึกก็ไป หรือ
ป่าถันเราก็ไปมาแล้วนะ
ใช่ป่าผ่านเราก็ไปเหลือแค่ป่าป่าที่แห่งเดียวนะคือเข้าไปในเมืองลับแลวัน
ก่อนครับผมทุกคนครับ ก็คือเราเดินมาระหว่างทางตลอดทางแบบเนี้ยคือลมสังเกตดีๆนะคือลมมันจะแรงตลอดเวลาเลยนะ เราก็จะหยุดแล้วก็จะแรงนะทุกคน พอนะผมดูนะคนจะให้ดู
ลมก็แบบแรงมาก
คือป่าที่แห่งเนี้ย
ไม่รู้ว่า ผมพบเจอรอยเท้าแปลกๆหลายที่เลยนะที่ที่จากจากที่ผมเดินมาแล้วก็ผมสังเกต
ไม่ใช่เลย
ทีผมก็ได้พบรอยเท้า ไม่รู้ว่าคือรอยเท้าอะไรนะพี่
แต่ป่า
แปลกๆนะพี่แต่ป่าที่
ป่าที่แห่งนี้ก็
ใช่ที่นี่คือผมมาตอนเนี้ย ป่าที่แห่งเนี้ยแปลกๆมากเลยทุกคนแล้วก็ไม่เหมือนป่าอื่นๆ
ใช่ไม่รู้ว่าจะเป็นอันตรายป่ะ
ที่เราเข้ามานะ
ใช่มันเป็นป่าเหมือนมันมีกลิ่นมีควันอะไรไม่รู้ว่าทุกคน
ใช่ทุกคนคล้ายๆป่าอาถรรพ์หรือเปล่านะก็ยังไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจนะผมคนก็คือเป็นป่าเป็นที่ของที่ไหนอ่ะ
ทุกคนรู้สึกว่า นะ ดูทุกคนแบบ
ก็ทนดูครับผม
แบบเราเดินมานี่ลมพัดมาตลอดเวลาเลยนะพี่ คือป่าอื่นที่เราเดินไปนี่แบบบรรยากาศจะไม่เหมือนนี้นะ แต่ที่แบบเขาสัมผัสได้อะไรบางอย่างอ่ะพี่ เหมือนจะมีรอยเท้านี่คือ
คนดูเราเดินมาไกลมากๆอยู่นะ
มีรอยเท้าตรงนี้นะ เหมือนจะมีคนเดินขึ้นไปชั้นหนึ่ง
ป่าที่แห่งนี้คือก้อนหินก็ เยอะอยู่นะครับผม แต่ไม่เยอะเหมือนเมื่อวานนะ ก็เมื่อวานนะทุกคนก้อนหินเยอะแล้วก็ใหญ่
เมื่อวานก็ผมกับเพื่อนก็ได้เข้าไปในป่าลึกนะพี่
ใช่
แต่ยังโชคดีนะที่ได้พบกับท่านชายนะท่านชายก็ได้ไปตามหาน้องชายเฮ้ยน้องสาวของท่านเลยนะ
ใช่
ผมก็แบบ ลงอกลงใจนะ ที่ได้พบเจอท่านอีกครั้งนะ
แต่ป่าที่แห่งนี้แบบผมดูแล้วธรรมชาติก็ดีมากนะคือน้ำใสนะครับผมคือน้ำไหลแบบ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมกับเพื่อนวัดก็ไม่รู้ว่าอยู่ในป่าที่แห่งไหนอยู่นะพี่พี่ คือป่าตรงนี้ก็เราก็ไม่เคยมานะ
ดูน้ำทุกคนดูน้ำ
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกก็มาตามหาหญิงเพชรเลยนะพี่ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าหญิงเพชรเป็นยังไงบ้างนะ
ทุกคนมีปลาด้วย
ไม่รู้ว่าหญิงเพชรตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่านะพี่พี่
น้ำใสมากว่ามีปลาด้วย
ก็ยังไม่แน่ใจนะพี่พี่ก็ขอเข้าไปดูคลิปผม ผมกับเพื่อนวัดก็อย่าลืม
ปลาเยอะแยะเลยนะ
กดติดตามและกดแชร์กดติดตาม ด้วยนะพี่พี่ ตอนนี้ผมกับเพื่อนวัดก็จะออกไปเดินทาง
ก็นะผมทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนนันด้วยนะครับผมทุกคน ก็ครั้งนี้นะ <coughs> ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราเดินตามน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับผม
ว่าได้กินอะไรไหมครับ
ได้กินได้กิน
ตอนนี้ผมได้กินอะไรจากข่าวที่นี่นะพี่
ก็เดินเดินตามกลิ่นไปเนี่ยแล้วก็เดินตาม
คล้ายแบบ คล้ายๆแบบคนจุดธูปหรือเทียนสักอย่างนะพี่
ใช่มันจุดอะไรสักอย่างอ่ะผม
ตอนนี้เหมือนจมูกผมได้กลิ่น
เราต้องได้เห็นก่อนนะถึงเราจะรู้อะ
คล้ายๆควันควันของธูปหรือเทียน สักอย่างนะพี่พี่
คนดู โอ้คนดู
โอ้ ไปครับ เหมือนจะมีถ้ำด้วยนะพี่พี่ ตอนนี้เราก็เดินมาไกลมากนะ เหนื่อยไปหน่อยนะพี่พี่ เหนื่อยมากเลยนะพี่พี่บอกเลย
โหทุกคน
เราพักดื่มดื่มน้ำกันก่อนไหมคุณว่า
ไปเดี๋ยวเราพักดื่มน้ำกันก่อนคือเราเดินมาแล้วคอแห้งมากๆเลยทุกคนเดินมาไกลมากนะผมอาจจะ
พวกมึงไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ ผมว่าได้ยินเสียงไหมคุณวะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินเสียงอะไรพี่
แล้วก็ไฟด้วยเสียงอะไรวะเพื่อนนั่น
อะไรวะ
มึงไปมึงกับเอ้ย
มาเลยพ่อ ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรแล้วนะ
พวกมึงไปไหน
เฮ้ยเสียงใครอะ
เสียงอะไรครับ
พวกมึงไปอะไรกันเลือก
เสียงอะไรวะ
วันนี้ จะฆ่ามึง
เพื่อนนั่นได้กลิ่นไหม ได้ทั้งกลิ่นทั้งเสียงนะทุกคนชัดมากเลยนะ
อะไรวะเสียงใคร
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เสียงอยู่ไหนวะเพื่อนนั่น
พวกมึงมองไม่กูลบ
มึงเป็นใคร
กูอยู่กลางนี้เลย กูคือ
เสียงอะไรวะ
หมอผี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปวันนั่นน่ะไปวัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้หมอผี
เฮ้ย
พวกมึงไปไหน
ทุกคนมันอยู่ข้างบนนี้ถึงว่าเลยทุกคน
พวกมึงไม่ได้ชนะพวกกูเหรอ
ไอ้หมอผี มึงต้องการอะไรไอ้หมอผี
เฮ้ย
มึงอยากจะกูได้ใช่ไหม
คนครับ
ทุกคน
นี่ไงเทียนที่เราได้กินนะครับผม
นี่ไง
พนำถอยก่อนออกห่างก่อน
เห็นที่เราได้กิน
พวกมึงเข้ามาในเขตกู วันนี้กูจะทานมึง
เฮ้ย
ไอ้ซิซ่า
พนัน
ไอ้หมอผี มึงอยากโดนท่านชายของพวกคุณเล่นกันอีกใช่ไหม
พูดอะไรนะ
อยู่ใจท่านชายมันเล่นกันมึง
มึงไปเรียกมา ไปมึงไปเรียกมา
ตอนนี้ท่านชายกูกำลังฟื้นอาการบาดเจ็บจากมึงมึงทำร้ายมัน
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ถึงว่าอะไรไม่แปลกพี่นันเราถอยห่างก่อนเด้อ
การเราดีกว่ากูอีกหรือ
เราถอยห่างเด้อ
พวกมึง
ไปพี่นันถอย
จะทำอะไร
กูไม่ยอมตายที่เขตมึงหรอก
พี่นัน เฮ้ยหยุดไอ้หมอผี พี่นันเป็นไรบ้าง พี่นัน
พวกมึงแค่ไม่รู้ธรรมดา
พี่นันเป็นไร
การดีเองมึงก็ท้าทายกู
มึงหยุดนะไอ้หมอผี เออเออเออ เออพี่นัน
วางมึงเรียกทางใจกูมา
เออ เออ
มึงเรียกมา
เออ
เออ
เออเออ
ใจฉันผิดเอ็ม
เออเออพี่นัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออเออพี่นันเป็นไรบ้าง
ฮ่า
โอ้
เออ
โอ้เจ็บมากเลย
เออ
พวกมึงก็แค่มนุษย์ธรรมดา
ไอ้หมอผี
กล้าดีไง
เออ
ทำไมมึงชั่ว
ท้าทายกู
ทำไมมึงชั่วขนาดนี้
อ๋อทุกคน
ถามพ่อมึงด้วย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า วันนี้ นัดตีชะตามึงมึง
ผมไม่ยอมตายที่นี่หรอก
พวกมึงกลับไปไม่รอดมึงตามมึงมึง
เรือเราลงมาที่อาจารย์หมอผีวะ
อ๋อทุกคนตอนนี้
เป็นที่เขตของ
เหมือนผมกับเพื่อนว่าลงมาในเขตไอ้ไอ้หมอพี่ชั่วร้ายนะพี่
ตอนนี้มันจะทำพิธีอะไรไม่รู้เทียนดับแล้วเพื่อนนั่น
เขตมันดำหมดแล้ว
เทียนมันดับหมดแล้ว
พวกมึงออกไปจากที่นี่ไม่ได้ หากกูไม่อนุญาต
กูจะหาทางออกให้ได้เลยหมอผีวันเนี้ยกูจะไม่ยอมอยู่กับมึงตรงนี้
ฮ่า ฮ่า มึงจะเรียกว่าใช่ไหม กูบอกมึงเรียกทางใจมา กูมึงก็แค่มนุษย์ธรรมดา
เดี๋ยวรอให้ท่านชายกูฟื้นอาการบาดเจ็บเสร็จก่อนกูจะให้ท่านชายมาจัดการมึง
มึงไปเรียกมา
มึงอยากลอง
มึงไปเรียกมา
มึงอยากลองดีกับท่านชายกูใช่ไหม
มึงไปเรียกมาเลย วันนี้
เฮ้ยทุกคนดูแล้วก็มีปวกตรงอันนี้ด้วยนะ
ไปมึงให้ไปเรียกทางใจมึงมาเจอกับกู
โอ้ทุกคน
พวกมึงเอาหันจริงนัก มึงกล้าเข่งข้างในกูหรอก
จัดการมันไปวัด
เราสู้มันไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอยู่ตรงที่ของเขาพลังก็เสื่อมหายหมดแล้ว
กูมึงแค่มากล้ากู
เธอมาตรงที่อาจารย์หมอผีอะ
กูแค่กระดิ่งเดียวมึงก็ตายแล้วฮ่า ฮ่า
เราห่างดีกว่าไหมเพื่อนนั่น
ยังก็ด่าใครกูด้วย
มึงก็ปล่อยพวกกูไปเดี๋ยวนี้
กูว่าแล้วไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
วันนี้กูจะไปพวกมึง
อุ้ย
ให้ไปเล่นให้ใจมึงมา
ไปเพื่อนนั่น
เจอกับกู
กูจะออกจากที่มึงให้ได้เลยคอยดูไอ้หมอผีชั่วร้าย กูจำเอาไว้เลยหมอผี
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูจะมาแก้แค้นมึง
ไว้มึงเรียกมา ท่านชายอ่ะ
ถ้าใจกูไม่อยู่
กูอยากเจอยิ่งนักไอ้หาแล้ว วันนี้ เป็นวันที่กู มีในใจยิ่งนัก พอมีเพียนมา แต่ละปี ฮ่าฮ่า
พนัน
ฮ่าฮ่า
คนดูพนันนะ
กูเจออะไรกูไป
พนันถอยก่อนพนันถอยก่อน
เรามาใจมึงดู
ออกไปไม่ได้เลยพี่วัดเหมือนตอนนี้ข้าแบบโดนสะกดอยู่
กูให้มึงเรียกมา มึงเจอหนักใช่ไหม
รีบมึงจะเยอะสักจะแค่ไหนหมอผีชั่วร้าย เฮ้ยเฮ้ยลมมาแรงมากพี่วัด
ถอยก่อนพนัน
ตอนนี้ลมมาแรงมากเลยพี่พี่ ไม่รู้ไอ้หมอผีชั่วร้ายมันทำพิธีอะไรอยู่นะพี่พี่ มาเรียกโจด้าน
นะพี่ เดี๋ยวผมจะถอยห่างก่อนนะเพราะว่าอาจารย์ว่าผีเนี่ย อันตรายนะผมบอกเพื่อนนั้นไม่ฟังนะที่มันไม่ถอยนะครับผม เพื่อนนั้น เฮ้ยมาผีหยุด
มาเรียกโจด้าน
ไอ้มาผีหยุด
อ้าว
หยุดมาผี
ระวังระวังด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
โอ้ลมแรงมากเลยพี่
โอ้ยยิ่งนั้นยิ่งลมแรงมากเลย
เฮ้ยพนัน
มันไปเลย
มันปัด แดงเลยพนัน
หมอผีมึงพูดเลย
กูบอกให้มึงเรียกใครจังมาไง วันนี้กูจะไปมึงไป
เอาทุกคน
ไปมึงไปเรียกมา
แดงเลยนะ
รอโอกาสหน้ากูจะมาแก้แค้นถึงมึงไอ้หมอผีชั่วร้าย
มึงเรียกมาเลย มึงเฮียอะไรมึง มึงเรียกมาไง พวกมึงก็แค่คนธรรมดา การดียังไง
ได้มาพีเดี๋ยวฝากไว้ก่อน
มึงการดีของกูบ้าง
ฝากไว้ก่อนไอ้หมอผี
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอท่านชาย
ท่านชายฟื้น
รอตรงนี้แหละ
กูไว้
ฟื้นตัวก่อน จะมาเอาคืนแน่
เรียกมา ตอนนี้กูมีพลังอำนาจ เดินฟ้า กูมีใครมึงเรียกมาให้หมด
กูฟังไว้ก่อนไอ้หมอผี
กูจะปล่อยให้หมดเลย
ไปไปวัด ใช่กันดีกว่าไหม
ไปไปนั้นไปเราถอยก่อนดีกว่าไป
ฮ่า ฮ่า
ฟังไว้ก่อนไอ้หมอผี
ฮ่า กูต้องมาจำด้วย กูเจอกูกู ปราบให้มึงดู ตัด
พนันเราแจบ
รอก่อนไอ้หมอผีชั่วร้าย
มึงไม่เรียกมา
พนันเดี๋ยวเราแจบตรงนี้
เฮีย
เราแจบดูมันทำพิธี เดี๋ยวเราแจบดูมันทำพิธีนะครับผมพี่ เดี๋ยวเราแจบอยู่หลังต้นไม้นะ
ที่มันจะทำพิธีอะไร แอบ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 
พนันเข้ามาเข้ามา
แอบแอบ
เดี๋ยวนะผมมีคน เราแจบนะ ไปแอบ ผมผมไม่ดูแล้วผม
มันจะทำพิธีอะไรอยู่นะพี่ ทุกคนตอนนี้เหมือนใบไม้จะบางนะ มองไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยทุกคนแดดออกแล้วนะตอนเนี้ย
นี่ก็แดดมาละ เลยมาปีมันเอ้า
เพื่อนนั่น ทำพิธีอะไรวะ
ไม่รู้มันทำพิธีอะไรอยู่
ก็ให้ผมผมผมแจบดูก่อนนะทุกคน
ตอนนี้ไม่รู้หมอพี่คนนั้นมันทำพิธีอะไรอยู่นะพี่
โอ้ยชัว ล้างไปเออ
ไอ้พวกพี่ชั่วร้ายมันกำลังทำพิธีอะไรอยู่ของมันก็ไม่รู้นะ
ทุกคนเห็นไฟไหมทุกคนเห็นไฟไหม
อ๋ออ๋อคือว่า
เป็นไรไหมนั่น เพื่อนนั่นเป็นไร เหมือนเพื่อนนั่นจะเจ็บแขน
อ๋อ มันกูแตกยังยักนัด
เพื่อนนั่นเป็นไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราตามกล้องก่อนทุกคน เฮ้ยมันรู้ตัวเพื่อนนั่น
กันเหลือ ว่าไง
มันมันรู้ตัวแล้วเพื่อนนั่น
คอยดูนี่ไม่ยังก็ กูแค่คนกระจอก กล้าคุยเรื่อง
คุยได้ป่ะพี่มึงได้จึงลงมา
กล้าเลย
เพื่อนนั่นรู้สึกเหมือนเวียนหัวว่ะ
อ้า
อ่า
อ้า
เดี๋ยวผมขออนุญาตตักตั้งกล้องนะ
ปล่อยมึงได้ยังมาไง
อ้า
อ่า
ไปกูนี่เดี๋ยวนี้อ้า
เอาทุกคน ตอนนี้รู้สึกเวียนหัวมากนะ
ปล่อยมึงได้ยังมา
เหมือนน่าจะมืดยังไงไม่รู้อะไม่เคยเป็นมาก่อนเลย
ทำมึงกลับ วันนี้ ไม่วันอาหูมือ กูตามอาหูมือแล้ว ทำมึงไม่กลับ กูจะลากอาหูมือให้หมดกูตามไม่ต้องพูด
เอาทุกคนตอนนี้คือ
กูต้องกลัวมึงด้วยเหรอไอ้หมอผี
เอออ่าเอออ่า
ไปเพื่อนวัด อย่าบอกจากป่าเลยไหมเพื่อนวัด
แต่วิชีแต่ชีลุย
หืม
แต่ชีลุยเลยเหรอ
ชี้ยนี่มัน
อ่ะเพื่อนนั้น ตอนนี้คือเวียนหัวมาก ตอนนี้คือมันยังทำพิธีต่อไปนะ เหมือนจะไม่สนใจเราแล้ว รู้สึกมันเวียนหัวไงไม่รู้อ่ะ ก็กิ่งไม้จะบังนิดนึงครับพี่ นี่คือเวียนหัวสุดเลย เป็นนั้นไหวไหมเป็นนั้น ถ้าไม่ไหวเราถอยก่อนป่ะ ไปไปนั้นไป เดี๋ยวไอ้หมอผีเนี่ยทุกคน ตอนนี้ปล่อยมันทำพิธีไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเอาคืนแน่ ตอนนี้คือเราเรารู้ที่มันแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้คือมันแค่ ไม่เอาพวกผมนะ เพราะว่ามันบอกพวกผมแบบกระจอกกันไปนะ ก็คอยจะล้อเล่นท่านชายนะครับผมทุกคน ตอนนี้คือลมแรง ลมแรงไปแล้วพี่
ตอนนี้ไม่รู้หมอผีทำอะไรขึ้นมานะพี่ ลมแรงมากๆเลย
คนดูนะเนี่ยลมแรงจริงๆนะ
ไปพี่นัทไปกันดีกว่า
ไปไว้นั่น
โอ้ทุกคนตอนนี้มันจะไม่ไหวแล้วจริงๆไอ้หมอผีมึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงทำอะไร
ถ้าอยู่ต่ออยู่ต่อไม่ไหวแน่ ปล่อยไปนั่นปล่อยไปเถอะไปเดี๋ยวเราไปก่อน
เล่นอาจารย์หมาด้วย
ถึงเราจะมาถึงเราจะมารู้ที่เราก็มาทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า
ไอ้ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้มันมัน
ฤทธิ์เด็ดเยอะมาก
ใช่
ไปไปนั่น
ไอ้หมอผีตัวร้ายนะพี่ เดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบออกจาก อาณาเขตของไอ้หมอผีก่อน
ไปไปนั่น
ตอนนี้ ผมได้รับบาดเจ็บมากเลยพี่พี่
ก่อนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันก่อนนะครับ
เอางี้พี่พี่ เดี๋ยวตอนนี้จะขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะพี่พี่
เพราะว่า อาจารย์หมอผีนี่คือมีฤทธิ์เด็ดมากพอสมควรนะ
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าพี่พี่ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆพี่พี่ เดี๋ยวรอให้ท่านชายจะฟื้นฟื้นตัวอาการดีขึ้นมาเดี๋ยวผมต้องทำมาต่อกันนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมมาจะเอาท่านชายเนี่ย
ไอ้หมอผีอยู่
มาปราบอาจารย์หมอผีแบบนี้นะเรา
เดี๋ยวเจอกัน
เรารู้ที่มันแล้วนะครับผม
ตอนนี้เราเจอกัน
ที่สำคัญคือเราได้เราได้นะเราได้คือได้รู้ที่มันนะครับผมก็ยังดีนะ ก็นะครับผมพี่ๆคือตอนเนี้ย เดี๋ยวผมกับเพื่อนนันอะจะเดินทางกลับไปก่อนทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมเพราะเราต้องเดินทางกลับไปอีกไกลนะคือเรารู้ที่มันเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมคือทำอะไรไม่ได้เลยแต่ดีนะที่มันไม่เอาพวกเรานะครับผมก็มันอยากเจอท่านท่านชายอย่างเดียวนะครับผมทุกคนเดี๋ยว เอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเท่านี้นะเราเพราะว่าผมต้องเดินทางกลับไปอีกไกลนะครับผมทุกคนยังไงคลิปนี้ทุกคนช่วยชวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ยังไงฝากพี่ๆด้วยนะครับผมช่องใหม่ผมนะทุกคนช่องนี้นะช่องวัชพาหลอนก็เหลืออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะลงคลิปได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆสวัสดีครับผม